ขอบคุณคุณเอกสิทธิ์นะคะที่ส่งอาหารแมวมาให้1กระสอบขอบคุณครับ
เฮ้ยนิชา ไอฮาชิ มินนี่มินนี่ สามส้มมาเจอ สามส้มนะครับนี่โอ้โหพร้อมหน้าเลย เมื่อกี้เห็นสมหวังอยู่ สมหวัง หาสมหวังเนาะ นี่มาหน่อย ชัดเจน ไหนสมหวังเหรอ
หวังหวัง
สมหวัง ไหนหวังอ่ะ หวังไม่อยู่ หวังอยู่แถวนี้เมื่อกี้
หวังหวัง
ฮะอุ้ยมีโชค เหมียวเหมียวนะครับ
เวรกรรม
ฮะ มีโชคมีโชค
มันกินหุ่นได้บ่
เห็นมีโชคแล้วนี่
ได้
มีโชค
โอ้มีโชคก็อย่างมากกัน แซ่บบ่
เมียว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 
แซ่บบ่ แซ่บหลายบ่
ชึบ อ้าว
แซ่บหลายบ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไว้มีโชค
เขามีแนวเนาอยู่บ่
ฟังเลยเร็ว
บ้านนี้แค่มาสิสั่งแล้วก็ย่านเขาเอาอันเอาเจาะหน่อยๆมาให้ ย่านมันบ่มี เลยบ่กล้า
ตัวไหนจำนิชาได้ไหมเนี่ย
จำได้บ่
ไป ซิมินี่ฮาชิ
โอ้ แมวก็เรียนบึ้มบั้มบึ้มบั้มมาคือกัน แมวก็ได้มา
จดได้มา
แมวก็จือคือกัน
อ่ะ
คืออะไร
สมหวัง
ห้องหา
ดีใจ
ดำส้มขาว
กูอาบให้กูน้ำให้กูเนี่ยเด้อ กูน้ำมาอาบให้กูเนี่ยนี่แบบจะ
แมวแมวมานี่มานี่นิชา สมหวัง เรือ อะไรนี่ จันเจ้า ได้ยินเสียงนะครับเนี่ยตัวสุดท้าย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ